สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม valheim กันอีกครั้งแล้วนะตอนนี้ก็จะเป็น valheim ยาวๆเลยโซนาเรียเอาไว้ก่อนนะพรุ่งนี้แล้วกันนะโซนาเรียวันนี้เอา valheim ไปก่อนนะท่านผู้ชมเพราะจริงๆแล้วผมติดเกมนี้นะอยากเล่นเกมนี้ให้จบเร็วๆเลยนะท่านผู้ชมจริงๆที่มาอัดนี้ก็แค่อยากเล่นเฉยๆนะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้ทำการเตรียมตัวเตรียมของอะไรในการเผาแร่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็แร่ก็เผาไปได้เยอะแล้วนะก็เผาไปหมดแล้วล่ะแร่ที่สะสมมาก็เผาไปหมดแล้วเหลือแค่เอาไปแปรรูปนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาของที่เรามีทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่บ้านหลักของเรานะป้าเธอเดี๋ยวเราทำการเอานี้ไปก่อนเลยปะ เดี๋ยวขุดออกขุดออก ขุดออกแล้วเอาไปที่บ้านหลักเราเดี๋ยวเราเก็บใส่รถเข็นรถยูของเรานะ ไปได้เวลาขนของกลับบ้านเรา รักรออยู่ เรียบร้อย ไปเธอ ไปเราขนของกลับบ้านกัน บ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนะก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ แล้วก็ ผมว่าชุดเกราะที่ผมจะทำก็คือชุดเกราะหมีนะท่านผู้ชมก็คือเหลือแต่ส่วนหัวเท่านั้นนะชุดเกราะของผมตอนนี้ก็เหลือแต่สักลายที่หน้านะตอนนี้สักลายที่ตัวแล้วนะหลวงปู่เข็มสักให้เลยนะเนี่ย <laughs> เกมนี้นี่ที่ผมคิดว่าจะเอาชุดเกราะเป็นชุดเกราะหมีแทนที่จะเป็นชุดเกราะแร่พวกชุดเกราะพวกที่ทำมาจากแร่นะ เพราะว่าชุดเกราะหมีนี่ก็มีพลังป้องกันอยู่ที่7นะแต่ชุดเกราะแร่มีพลังป้องกันอยู่ที่8นะแต่ว่าชุดเกราะหมีจะมีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเติมให้เรานะท่านผู้ชมนั่นก็คือแบบการรี stamina แล้วก็การ regen เลือดจะเร็วขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมชุดเกราะหมีเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับชุดเกราะเหล็กเท่าไหร่นะแล้วก็อึดด้วยไงมันอึดประมาณชุดเกราะเหล็กแต่ว่า ตามที่กูพูดเลยแหละอึดประมาณชุดเกราะเหล็กแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ชุดเกราะหมีแทนนะ ต้องทำโกดังเก็บของด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็
ใช่ใช่
ลงตีแร่นะเดี๋ยวเอาไว้ในกล่องเอาไว้ในรถเข็นก่อนก็ได้นะเธอของอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเกลี่ยหน้าดินนะท่านผู้ชมเพื่อ ทำโรงเหล็กแล้วก็ โรงเก็บของนะโรงเหล็กกับโรงเก็บของอยู่ใกล้กันเลยไหมจะได้ตีเร็วๆเลยโรงคราฟของอะไรไหมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
2,000 years later.
ไปตอนนี้เราก็น่าจะเตรียมพื้นที่โรงเหล็กเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรารอพี่มินาตัดไม้เอามาให้แล้วกันโอเค พอแล้วล่ะแบบนี้ เน้นความสวยงามก่อนเลยไหมแม่งเอ้ยสับสนในตัวเองตอนนี้ จะสวยหรือไม่สวยวะ <laughs> ท่านผู้ชมกูทำไปทำมาตอนนี้แม่งพังหมดนะ <laughs> ก็ดีเลย ที่ตัดไม้ ไปตรงนี้โอเค เยี่ยมยอด พื้นหินเราก็ยังทำไม่ได้ด้วยสิเราต้องรอมีเหล็กก่อนไอรอนนะเราต้องรอมีไอรอนก่อนขวา
อ๋อ
โอเคขึ้นมาแบบนี้เธอใช้ได้ยังตรงนี้
อื
ยังไม่ได้โอเค
ม
ต้องสร้างเพิ่มอีก เกมนี้นี่ถ้าสร้างไม่ดีนี่ถล่มตายห่าตายโหงเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ดังนั้นเราก็ต้องมีที่ค้ำด้วยนะ โยแม่งขึ้นมาจากน้ำเลยเหรอไอ้เชี่ยนี่
<chuckles>
<laughs> นี่แน่โอเคไม้หมดแล้วที่รักมา Come on นะเบบี้
หมดแล้วยังไงต่อ
เอามาสิจ๊ะ
หมดแล้วยังไง
ให้เธอเอามาไง ถามได้โอ้ <laughs>
โคตรใช้แรงงานบอกเลย
ใช้แรงงานอะไรเขาเรียกว่าร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเดี๋ยวเราทำมานั่งไว้หน้าบ้านด้วย
อืม
<laughs> นี่ สบาย โอ้ชื่อว้าวสุดยอดนะดูนี่สิท่านผู้ชม นี่คือ เกี่ยวกับคฤหาสน์นะ <laughs> คฤหาสน์คนจนนะ เดี๋ยวเราทำการเก็บขอบนะนี่งานช่างไม้ไงงานช่างไม้ต้องทำการเก็บขอบนะ เพื่อความสวยงามนะเหมือนความเครียดตรงนี้มันจะเยอะกว่าปกตินะเหมือนความเครียดมันจะแบบ เข้ามาตรงกลางก็ถูกแล้วเนี่ยมันก็ต้องบีบมาตรงกลางนะแล้วมันก็จะบีบกันนะสองความเครียดสองทางจะบีบกันทำให้มันไม่ล้มลงนะ โอเคเราสร้างบ้านออกมาได้ดีเลยเนี่ยดูความเครียดความเค้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงกลางนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราทำทางไปโรงอาหารแบบต่อจากที่ตีเหล็กเลยไหมเธอ
อืมได้นะ
แบบเดินออกจากบ้านมา ถึงโรงตีเหล็ก ปึ๊บเดินไป แล้วก็โรงอาหารอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะผมว่า เดี๋ยวทำการทำอะไรนะเขาเรียก ปล่องไฟนะปล่องไฟ นี่ท่านผู้ชมนี่คือจุดทำอาหารของเรานะ ก็ต้องสร้างหลังคาให้จุดทำอาหารของเราด้วยคลิปนี้พาสร้างบ้านวะคลิปเมื่อกี้พาขุดแร่ <laughs> ยังไม่ออกผจญภัยไปไหนนะตอนนี้ ว่าเราต้องเตรียมตัวสู้บอสเลยอะ สู้บอสเลยก็ได้ ถ้าเตรียมตัวเสร็จนะ โอเคอาจจะใช้ยากหน่อยหรือเปล่า ไม่สูงนะ ในอนาคตยังไงมันก็จะเป็นเตาหินนะเตาหินหมดตรงนี้เลยนะเป็นเตาหินเข้าไป โอเคเยี่ยมยอดนะ ยอดเยี่ยมแล้วนะตอนนี้โต๊ะปรุงยาเอ้ยเตาปรุงยาของเราก็ทำไว้อันข้างในสุดเลย ปึ๊บ โอ้ แต่เข้ามาทำแล้วแม่งไอกระฮอกกระแฮกแฮก โอเคเรียบร้อย สวยงามนะ บ้านเรา ลงครัวเราดิลงครัวลงเหล็กเรา โอเคแบบนี้แหละ <laughs> แบบนี้ได้ไหมเธอ ส่วนนี้ก็ปิดไปเลย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สร้างห้องครัวแล้วก็สร้างห้องตีเหล็กเสร็จแล้วนะนี่ก็คือห้องครัวของเราเป็นไงดูดีเลยใช่ไหม นี่เราก็สามารถเข้ามาทำอาหารได้ตรงนี้นะ เบอร์รี่อะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ทำได้แค่นี้ไปก่อนนะอันนี้ก็จะเป็น ยาฮิวนะอันนี้ก็ยา re stamina นะอันนี้จะแบบอันนี้จะเพิ่มทันทีแต่อันนี้ว่า น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะท่านผู้ชมฟื้นฟู stamina เร็วขึ้นแต่ว่า การฮิวอะไรจะลดลงนะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ยาที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นยาฮิวถ้าจะสู้กับบอสนะ ผักนี่เราต้องเว้นจากกันด้วยนะไม่งั้นถ้ามันโตแล้วมันจะเบียดกันแล้วมันจะไม่โตนะมันจะตายนะท่านผู้ชม ผักเกมนี้ก็เป็นอะไรที่บอบบางมากๆเลยล่ะ เหมือนไม่อยากให้เหมือนมันไม่อยากโตอ่ะ นั่นไอ้เหี้ยแม่งมึงทำลายผักกูไอ้เหี้ยนี่ แม่งโยนหินใส่ผักมันตั้งใจแน่เลยนะเมื่อกี้ โอเคปลูกประมาณนี้น่าจะพอแล้วล่ะโอเค รู้สึกมีความสุขรู้สึกดี healthy healthy นะ healthy นะรู้สึกดีแล้วนะ healthy แปลว่าอะไรเอ้ยยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชม เหลือบางสิ่งบางอย่าง ที่เราต้องทำเดี๋ยวเราจะเติม ถ่านที่เรามีที่เหลือนะเอาไว้ในเตาเผาแร่เลยแล้วกัน มาปุ๊บจะได้เผาเลยถ้าไปเก็บแร่มาเพิ่มนะ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์จริงๆแล้วนะนี่ก็จะเป็น โรงเหล็กแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่เผานะตรงข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะนั่นคือจุดพักผ่อนนั่นคือบ้านของเรานั่นเองนะ ซึ่งจุดพักผ่อนนี่เราจะมีเห็นไหมมันจะมีค่า ZZZ นะค่าความสบายนะ มันจะมีค่า comfort นะท่านผู้ชมค่าความสบายก็คือแบบยังไงดีสุขใจสุขกายอ่ะประมาณนั้นนะ comfort นะ comfort zone สุขใจสุขกายสบายตูดจุกรูนะ ซึ่งค่า comfort นี่ก็จะมีผลต่อ gameplay ของเราสักหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นไหมไอ้ค่าแดงๆที่มันขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะคือค่า comfort ที่ยิ่งถ้ายิ่งมากเท่าไหร่ค่าแดงๆนี่ก็จะยิ่งมีเอฟเฟกต์นานขึ้นเท่านั้นนะท่านผู้ชมแล้วก็ค่าเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำให้เรา re stamina ได้เร็วขึ้นแล้วก็รีเลือดได้เร็วขึ้นนะก็เป็นค่าที่ค่อนข้าง อันนั้นอ่ะค่อนข้างสำคัญนะในเกมเลยนะแล้วก็ เราสามารถทำประตูวาร์ปได้นะท่านผู้ชมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำประตูวาร์ปทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็อาจจะเดินทางไปหา บอสต้นไม้ไว้นะเธอโอเคไหมเดินทางไป หาบอสต้นไม้แล้วก็ทำประตูวาร์ปไว้ตรงบอสต้นไม้นะเผื่อเราตายเราจะได้ไม่ต้องเดินทางนานนะเราจะได้แบบไปหามันทันทีเลย แต่ว่าเหมือนว่าเราต้องการ gem เพิ่มในการสร้างประตูวาร์ปนะ core นั่นแหละมันคือ core นะมันไม่ใช่ gem หรอกกูเรียกคอ gem <laughs> กูเรียก gem เฉยๆมันติดปากนะ
สรุปจะฟ้อง
แต่ขอเรียกคอ
ทุกคน
ขอจะเรียกคอหรือเจมดีเธอขอเรียกว่าเจมแดงแล้วกันแต่ว่ามันก็จะอาจจะไปทับกับ <laughs> มันมีเจมจริงๆอยู่อะคอแดงแล้วกันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยพอพูดว่าคอแดงแล้วแปลกๆว่ะ <laughs> แล้วมึงระวังคอลายนะ ไปเดี๋ยวเราสร้างประตูวาร์ปไปข้างๆบ้านตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็เขียนว่า บอส ต้นไม้โอเคไอ้เฮียกา มุกินนะมุกินมาหาเรานะไม่ต้องบอกแล้วกูใช้เป็นอยู่ <laughs> โอเคสิ่งที่เราต้องการก็คือเรือนะเธอเรือนะเธอรู้จักเปล่า เรือ นะเธอ ตัดไม้ขาวมาอีกหน่อยได้ไหมเธอ1 2 3 4โอเคเรียบร้อยอันนี้ ส่วนนี้เรียบร้อย ตะปูเรียบร้อยแล้วนะเราสามารถสร้างเรือได้แล้วตอนนี้ก็ มีโอ้ยเฮียแม่งใครออกแบบบ้านวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะออกไปล่ากวางแล้วนะท่านผู้ชม พวกบ้านพวกอะไรก็น่าจะโอเคแล้วอ่ะเดี๋ยวล่ากวางแล้วก็ไปหาพวกเขาเรียกอะไรวะ พวกรังผึ้งแล้วก็ฆ่าหมีด้วยนะเราต้องหาหมีสู้กับหมีด้วยเราน่าจะสู้คนเดียวไหวอยู่หรอกนะหมี ท่านผู้ชม ถ้าชอบเกมนี้ก็ขอให้กดไลค์กดซับแล้วก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะท่านผู้ชม YouTube จะได้เปิดการมองเห็นของเรานะเพราะว่า YouTube ช่วงนี้แม่ง อัลกอริทึมของมันสุดยอดมากเลยนะมันไม่เปิดการมองเห็นให้เราเลยนะ เศร้าเสียใจจริงๆเลยนะดังนั้นมาเป็นกำลังใจให้พี่ไคมูนด้วยการ กดไลค์กดซับแล้วก็คอมเมนต์นะคนที่ซับแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะ ช่วยๆกันช่องเราจะได้10,000 sub นะอยาก10,000 sub แล้วนะขอ10,000 sub ได้ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวหมุนไข่โชว์เลย <laughs> พี่ไข่หมุนจะหมุนไข่ไข่มูนนะกูชื่อไข่มูนกูไม่ชื่อไข่อะ ไข่มูนไข่มูน ไข่มูนไข่มูนไข่มูนนะเดี๋ยวหมุนไข่โชว์ <laughs> ตั้งกล้องหมุนไข่เด้อ <laughs> อยากได้หัวหมีจริงๆเลย โหลโหล <laughs> ไม่น่ามีนะหมีโอ้ แบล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  ว้าวว้าวใจเย็นครับพี่ชาย นี่ดูนะความอึดของพวกมันนะ โอ้เชิดและความแรงของพวกมันนี่สุดยอดเลยนะยังไงซะเราก็มีชุดหมีที่ทำให้เราฟื้นฟูได้ตัวเองได้เร็วนะ ว้าวเฮีย เอ้ยกระนุยกระนุยคุ้งกระนุยคุ้งชิบหายแล้วท่านผู้ชมกระนุยคุ้ง กระนุยคุงโดนไล่ล่าเธอกระนุยคุงโปอยู่
มาแล้ว
<laughs> ไก่แม่งกวนตีนเขาจริงๆนะเธอแบบมันขันตอนนี้เนี่ยไก่บ้างผมก็ค่อนข้างกวนเต็งนะท่านผู้ชมชอบขันเหี้ยอะไรตอนกูอัดเกมแม่งไม่รู้เป็นหาอะไรตอนไม่อัดเนี่ยตอนเล่นเกมเฉยๆเป็นวันไม่เห็นขันเลยนะท่านผู้ชม มาขันตอนผมอัดเกมตลอดจริงๆนะ ใส่แม่งอยากโดนต้มนะ <laughs> แม่งอยากโดนต้มแล้วแม่งยิ่งพูดยิ่งขันด้วยเหมือนมึงเข้าใจกูอะเขาหาหมีหาหมีหาหมีอะเธอตอนนั้นเราเจอหมีหนึ่งดาวโคตรปีศาจจริงๆเลย
บอสจะชัด
เก่งกว่าบอสอีกอะ <laughs> บอกเลยบอสโดนตบทีตายแน่เลยอะตอนนั้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้หมีศูนย์ดาวกูก็ตายหมีศูนย์ดาวเฉยเลยมันจะเป็น เหมือนที่ตั้งแคมป์คนสามแคมป์อะ มันจะมีหนึ่งแคมป์ที่มีรังผึ้ง
ไม่เห็นสักแคมป์
แถวที่เขาปิ้งอะนะ แถวนั้นแหละ โอ้โหหมีเฝ้าศพ โย่ วู้ แม่มึงไอหมีเหี้ย เอาใส่เสื้อก่อนได้ป่ะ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  ต่อยกับหมีอ่ะเอาดิไอหมีเหี้ย เฮ้ย ต่อยกับหมีว่ะ ต่อยหมีตายอ่ะพี่ไคมูน เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับบ้านนะตอนนี้ฝนตกปลามันจะขึ้นมาเถอะมันจะโดดดึงๆแบบนั้นแหละปลา
โอ้ปลา
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยหมี ขออีกตัวนะ เรียบร้อย ได้หัวหมีแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ เจ็ดเก้กูได้แล้ว <laughs> พลังอำนาจยิ่งใหญ่ของฉัน ทิ้งอะไรไปดี เงินทองเป็นของนอกกาย <laughs> ว้าวหัวหมีสามารถทำได้หลายอย่างเลยไปกลับบ้านได้ละอันนี้ ท่านผู้ชมเห็นนั่นไหมนั่นคือบ้านเรา บ้านเราก็ดูดีอยู่นะเนี่ยแบบมันดูใหญ่ อาหารเก็บไว้ในนี้ ชุดกางเกง อ่ะเธออันนี้ไป เกงแล้วก็หมวก แล้วก็กระตุกสามอัง โอเค อ่ะเธอ หมวกโอเคของเรา เต็มเรียบร้อยหมดนะแล้วก็เดี๋ยวทำอาหารไปด้วยนะตอนนี้เราก็เข้าใกล้กันใกล้สู้บอสมากๆเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้จริงๆเราไปสู้เลยก็ได้นะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทำอาหารเสร็จอะไรปุ๊บแล้วก็น่าจะต้องเดินทางไปสู้บอสแล้วแหละนะท่านผู้ชม ขอดูสิ อร่อยไหม ทำเบอร์รี่โอ้เบอร์รี่แดงหมด เบอร์รี่แดงไม่พอ เบอร์รี่ฟ้าเราพอแต่ตอนนี้เบอร์รี่แดงเราไม่พอนะท่านผู้ชม ส่วนเห็ดนี้เก็บไปเลยนะเพราะว่าอันนี้ดีกว่านะเบอร์รี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบอาหารใหม่กันนะท่านผู้ชมดูนี่ ดูพลังงานที่ได้ มันเยอะกว่าเห็ดเหลืองตั้งเยอะแถมอยู่ได้ตั้ง20นาทีนะ ก็ดีกว่าเป็นไหนๆเลยนะถ้าเรามีแครอทนี่อาหารเราก็จะยิ่งครบครันมากขึ้นนะเราก็จะไปสู้กับบอสได้แบบสบายๆเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ชุดเกราะเต็มยศละมีพลังป้องกันถึง26เลยนะก็น่าจะป้องกันบอสตัวนี้ได้อยู่ บอสที่เก่งกว่านี้ก็มีเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมแบบ มันโหดหินเกินไปด้วยซ้ำอ่ะบางทีรู้สึกนะแบบบอสตัวแรกแค่กระปุยกระปุยอะไรมีไปเจอบอสรองสุดท้ายนี่แบบ แบบตีครั้งเดียวตายนะไม่ว่ามึงจะเก่งแค่ไหนก็ตาม เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่แล้วก็เอาเบอร์รี่ไปที่บ้านเพื่อที่จะ craft เป็นอาหารสุดพิเศษของเรา เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เก็บเบอร์รี่ได้เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปทำแยมกินกันดีกว่าโอ้ยังเจออีกเบอร์รี่ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราวิ่งถึงบ้านแล้วนะแครอทเราโตเต็มที่ยัง โอเคเก็บได้แล้วโอเคทำอาหารใหม่ได้ด้วยโอ้สุดยอดไปเลยนะตอนนี้ นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงไปฆ่าบอสแล้วล่ะผมว่าตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้อะไร ตอนนี้แหละนะน่าจะได้ฆ่าบอสแล้วล่ะนะ โอเค พวกหนึ่งพวกเนื้อเบอร์ลงเบอร์รี่เก็บไว้นะเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ของเราก็ครบแล้วแล้วก็พอที่จะสู้กับบอสได้แล้วนะท่านผู้ชม เยี่ยมยอดแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เราเตรียมตัวสู้บอสเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวสร้างเรือก่อนดีกว่านะ เรือฉันต้องการเรือ มา เราจะได้เดินเรือไปหาบอสเลยนะ ยางไม้ลืมยางไม้ 20 อันนะ เรือ ฟาร์มก็ฟาร์มเยอะอยู่นะตัวนี้เพราะว่าบอสมันค่อนข้างเก่งนะเราก็เลยต้องฟาร์มให้ตัวเองเก่งพอที่จะต่อสู้กับมันได้นะท่านผู้ชม โอเค เราต้องมีท่าเรือด้วยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็มีเรือเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ไป ใกล้ถึงเวลานะฉันรอเวลานี้มานานแล้ว ไอ้น้อง นี้ก็เอาสิ่งที่ เราต้องการมาใส่ไว้ในนี้ โอเค เรียบนะ ถึงยังจะเป็นเรือเล็กๆที่ยังใส่ของได้น้อยนะ แต่ในอนาคตนะ เราจะสร้างเรือที่ใหญ่มโหฬารได้มากกว่านี้อีก ท่านผู้ชมผมอยากลองของใหม่นะ เดี๋ยวขอลองสร้างของใหม่ก่อนนะ ก็คือตุ๊กตานะ ตุ๊กตุนนะ นี่ไหนลองดูซิของใหม่มันเป็นยังไงนะ เขาบอกว่ามันต้องมีวิญญาณด้วย เดี๋ยวหาจุดก่อนหาจุดก่อน อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้แม่งสู้ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย รู้แล้วทำไมมีวิญญาณทำไมนะไว้ต่อสู้กับเรานี่เองเอาไว้ฝึกฝนนะอันนี้ก็น่าจะเอาไว้ฝึกฝน อ่ะบล็อกเราประมาณนี้นะเดี๋ยวเราขอทดสอบ อ่าฮะ อือฮึ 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 เป็นไง ขึ้นมานะขึ้นมาแปลว่าเราใช้ในการต่อสู้ได้นะอันนี้ ไป น่าจะแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางทางเรือแล้วนะตอนนี้ ขึ้นเรือกัน จึ๊บ เอาละตอนนี้ ลมไม่เป็นใจให้เราเท่าไหร่นะลมตอนนี้ลมพัดไปทางตรงกันข้ามกับที่เราจะไปแต่ตอนนี้ลมกำลังเปลี่ยนทิศให้เราเดี๋ยวเรากางใบเรือเลยเพื่อออกจากท่านี้ให้เร็วที่สุดนะทิศทางลมเกมนี้ที่ถ้าจะควบคุมเรือก็ต้องคุมทิศทางลม <laughs> ทิศทางลมด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าทิศทางลมเป็นปัจจัยสำคัญในการเดินเรือนะเรือเราจะเร็วหรือจะช้าก็ขึ้นอยู่กับทิศทางลมนะแล้วก็เกมนี้ไม่ใช่กดเดินหน้าเพื่อเดินเรือนะเราสามารถปล่อยไปได้เลยเราไม่มีลมจริงๆนะเราก็กดให้กลายเป็น1 stage นะเราก็จะใช้ไม้พายเอาส่วนถ้าขึ้น stage ที่2ไปแล้วเราก็จะกางใบเรือนะ stage ที่3ก็คือกางเต็มที่ก็จะไปเร็วขึ้นที่สุดนะเดี๋ยวเราจะไปจุดนี้กันนะโอเคเราเข้าสู่โซน ocean แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็น ที่ที่มีความอันตรายน่าดูเลยนะ ocean นี่เพราะว่าถ้าเราไปน้ำลึกแล้ว แบบลมไม่ขับเคลื่อนเราแล้วนี้เราต้องหลบหนีบางสิ่งบางอย่างนะมันคือเจ้าทะเลนะมันมีเจ้าทะเลอยู่ในน้ำด้วยนะมันอันตรายมากเลยสามารถทำให้เรือเราล่มได้อย่างง่ายๆเลยนะตอนนี้ หวังว่าจะเจอง่ายๆนะจำได้ไหมเครื่องสังเวยของมันอ่ะก็ต้องไปตีไอ้รังของพวกมันอ่ะรังของพวกต้นพืชอ่ะเพื่อที่จะ drop มา เทียบท่า เทียบท่าแบบไวกิ้งนะ <laughs> ได้ไงเจอแก่นพวกมันพอดีเลยเราไปเอาเครื่องสังเวยบอสดีกว่าปะ จึบจึบ จึบต้องการเครื่องสังเวยไอ้น้อง ต้องการ3อันหรือเปล่าวะในการอัญเชิญขึ้นมาเนี่ย โอเคตอนนี้เราถึง จุดสู้บอสแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำประตูวาร์ปไปเลยเปิดไหม โอเคประตูวาร์ปเราติดแล้วนะเอาละมาตอนนี้ท่านผู้ชม เรามาถึงแล้วเราจะทำการอัญเชิญเลยนะ โอเคใช้3อันในการอัญเชิญแปลว่าเรามี2โอกาสนะเราสามารถอัญเชิญได้อีก1ตัวมาเถอะมันออกมาละมาไอเคีย the elder เวนนี่เผาไฟเผาไฟมันแพ้อะไรวะ วู้
น่าจะแพ้ขวาน
โอ้เธอ
น่าจะแพ้ขวานเพราะว่ามันเป็นไม้
ลากไม้ลากไม้ไอ้เชี่ยยิงธนูยิงธนูใส่มัน โว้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  <laughs> ไอเวนนี่ มาไอ้ต้นไม้เป็นแค่ต้นไม้แท้ๆอย่าเหม็นปากนี่แน่ไม่มีปากก็เหอะ โอ้รอบตัวเลยเธอ เฮ้อ ว้าวชิบหาย
น้ำตาย
ไม่มีทาง โอ้ มันแรงอยู่นะ
แรงแรงใช่มันแรง
มันไม่เหมือนไอ้กวางโง่แล้วอะเธอหลบหลังเสานะหลบหลังเสาตอนมันพ่นใหญ่ใส่อะ
โอ้หลบ
เฮียเธอออกจากวงนี้ก่อนต้นไม้มันแรง ไอ้รูทเถาวัลย์มันเนี่ยเถาวัลย์มันแรง นี่แน่ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว บอสเวนนี่ ตายซะเถอะมึงอะ หืม ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยไม่ไหวแล้ว berserker วิ่งเข้าไปต่อย <laughs> โดนเหยียบเกือบตาย ยิงมันยิงมัน
โทรมา
อ้าย
เฮียโทรมา
เชี่ยโทรมาอีกอะไรวะเนี่ย
เฮียไม่
เฮ้ย เธอเอาชนะได้อยู่แล้วที่รักเฮ้ยแล้วมันมาหาผม เฮ้ย มันมาหาผมทำไมเนี่ย หากูเนี่ยโอ้ยรูทมันแรงมากเลย <laughs> ไอ้รูทที่ปล่อยจากมือมัน
โอ้ยธนูก็พังโอ้ยธนูก็พัง
ธนูเขาพังธนูเขาพังเหมือนกันมันตายแล้วเอ้ยต่อยจนตายเลยกูต่อยบอสตายไอ้เวน <laughs> โถ เหลือโทใช่ไหม บอสแม่งนอนหงายแล้วเธอ ตายสักทีเวน ได้กุญแจปริศนามาด้วยเธอ เธอได้กุญแจไหมกุญแจตกไหมมาดูตรงนี้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อย โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะ เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่เราจะเอาหัวบอสมาสังเวยให้แก่โอดินนะนี่อันนี้ก็จะเป็น จุดของมันนะเดี๋ยวเราจะสังเวยไปเลยแล้วกัน ไปเธออยากได้ไหม มันทำให้ regen เร็วขึ้นนะเธอ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการสังเวยมันไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็จะมี2พลังให้เลือกนั่นก็คือพลังของกวางก็คือจะทำให้เราวิ่งแล้วก็เสีย stamina น้อยลงกระโดดแล้วก็ว่ายน้ำนะ อันนี้ก็300วิเหมือนกันนะแต่ว่าจะฮิวแรงขึ้นแล้วก็การสับก็จะแรงขึ้นนะ 60% แล้วก็ใช้ pickaxe อะไรนี่ก็จะแรงขึ้น 60% นะ ก็เอาไว้ตัดไม้แล้วก็แบบ พวกอาวุธของพี่มีนาก็จะเก่งขึ้นนะเธอของเธอเธอจะใช้การสับในการต่อสู้นะเพราะว่าเธอใช้ขวาน ดังนั้นเธอก็ถ้าเธอใช้ buff นี้เธอก็จะเก่ง แต่ว่าของผมน่าจะเหมาะกับ buff นี้นะเพราะว่าผมใช้การวิ่งใช้การกระโดดใช้การอะไรบ่อยนะเพราะว่าผมต่อยต่อยนะต่อยตีต่อยตีนะเป็นว่าคลิปนี้เราก็สามารถกำจัดบอสตัวที่2ไปได้แล้วบอสตัวที่3นี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกสักพักหนึ่งเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะไคมูนนะตอนนี้อยาก 10,000 sub แล้วตอนนี้ก็น่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ